สวัสดีครับทีนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินแปลงสวยทำเลทองท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ พิกัดแปลงนี้อยู่ติดกับถนนท้ายบ้านหนองเข็งอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดครับ มีพื้นที่ 5 ไร่กับอีก 34 ตารางวา ขายถูกสุดๆเลยนะครับ รวม 1,100,000 บาทครับ 5 ไร่กับอีก 34 ตารางวา ฟรีค่าโอนให้ด้วยนะครับ ตัวที่ดินมี 2 แปลงครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดทั้ง 2 แปลง เลขที่โฉนดแปลงที่ 1 7576 ครับ พื้นที่ 2 งานกับอีก 67 ตารางวา โฉนดแปลงที่ 2 7577 เนื้อที่ 4 ไร่ 1 งาน 67 ตารางวา แปลงสวยทำเลทอง มีเพื่อนบ้านครับ ไม่เปี่ยว ซื้อปลูกบ้านทำบ้านสวนบ้านไร่บ้านฟาร์มกันได้สบายๆครับ ห่างจากโรงพยาบาลจังหารแค่ 5.6 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ห่างสำนักงานที่ดินจังหวัดร้อยเอ็ดแค่ 17.5 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรง ตามเบอร์โทรในคลิปได้เลย ทำเลดีราคาสุดคุ้มครับ พื้นที่ก็เยอะด้วย แปลงนี้จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอำเภอจังหารสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ